หางานยากมากค่ะทุกคน สองเดือนยังไม่ได้งาน ถึงเราจะไม่เลือกงานนะคะ แต่ว่างานเลือกเราค่ะที่นี่ สำหรับใครที่กำลังจะมาก็แบบ เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมตังค์ไว้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์เรื่องการหางานในเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงหางานยากไหมงานเยอะไหม นานไหมกว่าจะได้งาน เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง ถ้าถามว่าหางานยากไหมช่วงนี้ก็คือ หางานยากมากค่ะทุกคน คนที่อยู่ก่อนหน้านี้ก็ก็ยังแบบยังได้งานไม่เต็มวันหรือว่าได้แค่บางวันเองนะคะ ซึ่งเราอะถือว่าโชคดีมากที่มาแบบแค่ เรามาเก้าวันนะคะ ก็ได้งานแล้ว ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็แบบสองเดือนยังไม่ได้งานก็มีนะคะ มันมันก็แล้วแต่เรา ซึ่งก็เออแล้วแต่บางคนอาจจะเลือกงาน แต่ว่าบางคนก็ ไม่ได้เลือกงานก็คือแบบ เอา สมัครไปงานอะไรก็ได้เหมือนเราเนี่ยก็คือแบบไม่ได้เลือกงานนะคะ ก็ สมัครไปสมัครไปเยอะมาก แต่ว่าคนที่เขาตอบกลับมาเนี่ยคือมีน้อยมากนะคะ ก็คือแบบ ถึงเราจะไม่เลือกงานนะคะ แต่ว่า งานเลือกเราค่ะที่นี่การแข่งขันมันสูงนะคะ เพราะว่าคนน่ะมาเยอะมากช่วงนี้ทั้งแบบจากคนไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆ ทุกคนก็ต่างหางานกันหมดนะคะ ซึ่งแบบ เออโอกาสมันก็ มีน้อยนะคะที่จะได้ ซึ่ง การที่เราแบบมาแค่เก้าวันแล้วได้งานเนี่ย มันถือว่าแบบดีมากๆนะคะ ทุกคนก็บอกว่าดีมากเลยอ่ะ เออได้งานเร็วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแต่ว่าตอนช่วงที่ยังไม่ได้งานก็คือแบบ กดดันตัวเองนะคะ ว่าเออทำไมไม่ได้งานสักทีแบบนอนเครียดนั่งเครียดนอนเครียดก็คือมันว่างอะค่ะแบบ ก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าก็หาแต่งานแบบมันมันค่อนข้างแบบเครียดนะคะ เพราะว่าเราแบบว่ามาเราก็ต้องใช้จ่าย เวลาที่เราไม่มีงานทำเราจะซื้ออะไรเราก็ไปคิดเป็นเงินไทยแล้วมันก็แบบไม่กล้าซื้ออะเนาะแบบว่าเออมันมันรู้สึกทุกอย่างมันก็แพงไปหมดเมื่อเมื่อเรากลับคิดเป็นเงินไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้งานแล้วก็ยังไม่กล้าซื้อค่ะ <laughs> เพราะว่าเราเพิ่งทำงานได้แค่สี่วันนะคะ ก็คือ การหางานอะมัน มันก็ต้อง เดินหาด้วยแล้วก็เอ่อดูตามกลุ่มต่างๆ แล้วก็ text ไปหาเขานะคะ หรือว่าแบบ inbox ไปแล้วก็ทำทุกอย่างนะคะ แต่ว่าก็น้อยนะคะที่จะตอบกลับมา ซึ่งงานที่เราได้อะก็คือแบบฟลุกมากก็คือ เออเขาประกาศหาคนไปช่วยงานแค่หนึ่งวันนะคะ เพราะว่า คนที่ทำประจำอ่ะเขาลาแล้วทีนี้ เราก็เออได้ พี่เขาก็ทักมาแล้วเขาก็เออนัดวันไปทำพอไปทำจริงๆเราก็ เออทำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยจ้างต่อนะคะก็โชคดีมากได้ได้มาห้าวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าก็ได้ชั่วโมงไม่เยอะนะคะก็แบบสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยต่อวันแล้วแต่วัน แต่ก็โอเคค่ะเพราะว่า ก็ได้เรทที่เอ่อค่อนข้างดีนะคะก็ เราก็คิดว่าจะหางานวันเสาร์อาทิตย์ต่อแล้วก็ ช่วงเย็นต่อนะคะชิปเย็นต่อแต่ว่าก็หายากเหมือนกันนะคะก็ต้องหากันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่กำลังจะมาก็แบบ เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมตังไว้เผื่อตอนที่ช่วงที่ ว่างงานด้วยนะคะว่าเออเราต้องใช้ตังค์นะคะ ตอนที่เราอยู่นี่เราก็ต้องใช้ตังค์นะคะไหนจะค่าห้องค่าอะไรแบบแป๊บแป๊บเดียวมันผ่านไปสองวีคแล้วอ่ะมันก็ต้องจ่ายค่าห้อง ถ้าแบบหางานยังไม่ได้มันก็จะแบบตึงๆหน่อยนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินหรืออะไรก็ ปล่อยใจจอยๆไปเลยค่ะไปเดินเล่นอะไรแบบ ในมงในเมืองไปเที่ยวนอกเมืองอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เราก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะไปเที่ยวแต่ก็ไปอยู่ บ้างเหมือนกันนะคะนิดๆหน่อยๆแต่ในเมืองก็ยังไม่ได้เดินอะไรรอบ เมืองอะไรเงี้ยก็ก็ยังไม่ได้ไปไหนแบบ ขี้เกียจด้วยแบบพอมาถึงนี่แล้วมันเหมือนแบบไม่มี passion อะไรเลยมันรู้สึกเฉยๆแต่ตอนที่ อยากจะมามันรู้สึกตื่นเต้นพอมาถึงแล้วมันก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้อยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เรื่องหางานก็จะประมาณนี้แหละค่ะบอกเลยว่า ยากอยู่แต่ถ้าใครที่ได้ภาษาก็อาจจะไม่ยากมากนะคะเพราะว่างานส่วนใหญ่ก็เออเขาก็ต้องการคน พูดภาษาได้สื่อสารภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ย แต่ สุดท้ายแล้วก็คือคนที่หางานก็ยัง มากกว่างานอยู่เหมือนเดิมก็ยังได้แย่งได้แข่งขันอะไรกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็จะบอกเราว่าเราโชคดีมากที่ที่ได้งานเร็วก็ ก็โชคดีจริงๆอะค่ะแล้วก็ได้มาแบบ ฟุกๆแต่ว่าฟุกไหมก็ ฟุกแต่ก็ตอนที่ไปทำเราก็ตั้งใจทำให้เขาเห็นนะคะว่าคือเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เห็นจากตรงนั้นก็เลยเป็นผลพลอยได้ที่เขาแบบจ้างต่ออะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะ ได้งานนะคะในช่วงที่เราว่างงานอะเราก็ ไปดูเพื่อนทำงานครัวนะคะ เพื่อนชวนไปเพื่อนทำงานผัดที่ร้านอาหารไทยนะคะ เพื่อนก็พาไปดูว่าเอ่อขอเจ้าของร้านนะคะ ว่าจะพาเราไปดูว่างานครัวเป็นยังไง แล้วก็ไปดูนะคะ อยู่นอกเมืองทำงานนอกเมืองก็นั่งแทมไป แล้วก็ไปดูเพื่อนทำนะคะ แล้วก็ไปทำหยิบจับช่วยเขาไปหั่นไปอะไรลองหั่นอะไรช่วยเขาแบบเออหยิบจับอะไรได้ช่วยเขาก็ก็ช่วยพี่เขาไปนะคะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์ให้เราเข้าไปดูครัวเขาแล้ว แล้วก็เออไปช่วยเขาแล้ว จนตอนแรกเพื่อนบอกว่าให้ไปดูแค่แป๊บเดียวแล้วเธอก็นั่งแทมกลับเองนะอะไรเงี้ยเออสุดท้ายก็คือกลับพร้อมเพื่อนเลยค่ะ เลิกงาน ก็พี่เขาก็ให้ข้าวมากล่องหนึ่งนะคะ ก็ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ที่แบบให้ทั้งสถานที่ดูงานแล้วก็ให้อาหารกลับบ้านนะคะ
นี่ก็จะเป็นครัวของร้านที่เพื่อนเราทำนะคะ แล้วก็ลองมายกกระทะดูเพราะว่าเคยไปสมัครตำแหน่งผัดร้านนึง แล้วก็เขาก็บอกว่าตัวเล็กไม่น่าไหวนะ กระทะมันหนักก็คือหนักจริงค่ะ แล้วก็นี่ก็จะมาช่วยเพื่อนเอ่อหั่นนั่นนู่นนี่นะคะ หลายอย่างอยู่เหมือนกัน ก็ทดลองเป็น kitchen hand หนึ่งวัน และมีอย่างหนึ่งนะคะที่ลืมพูดถึงก็คืองานนวดค่ะ ถ้าใครมี skill เรื่องการนวดมานะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกงาน เพราะว่างานนวดเป็นงานเดียวที่แบบโพสต์รับสมัครบ่อยมากทุกวันวันละหลายๆโพสต์หลายร้านมาก คือถ้าใครมี skill มาก็คือไม่ต้องกลัวตกงาน แล้วก็งานนวดก็คือรายได้ดีมากค่ะ นี่คือตัวอย่างโพสต์รับสมัครงานนวดค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมาแชร์แค่นี้แหละ ว่าเออมันหางานยากไหม มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่จะมาก็ไม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็คือแบบก็หาหาจนกว่าจะได้ ไม่ต้องแบบไปเครียดมาก เราคิดว่าเราแบบเออตึงเกินไปแบบอยากได้งานเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คาดหวังว่าเออมาแล้วมันก็ต้องได้งานเลยอะไรเงี้ย พอไม่ได้แล้วมันก็ตึงๆเครียดนอนไม่หลับ แต่พอได้งานแล้วก็ไม่หลับเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นคนนอนดึกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย